สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 552 กับอัปเดต พลังวันที่ 3 และ 4 นี่วันนี้วันที่ 4 วันนี้ครับกระลงกระป๋องม่วงจนเบิด เหลืออยู่ 8 อันเพิ่งเก็บใหม่ 8 อัน ตอนนี้พลังที่ 98,000 วันที่ 4 อันดับที่ 37 ขั้นได้อัพ เมทันไนเป็น 2 ดาว เมทันไนเป็น 2 ดาวเนาะแล้วก็ ของ ม่วง ให้อีกหลายเดียวหนึ่งเดี๋ยว โอ้ของม่วงท่านไอ้ของฟ้าท่านดอก ของฟ้าอีก 1 2 3 4 5 6 7 8อีก 8 อัน อีก 8 อันก็สิเพิ่มขึ้นมาอยู่ประมาณจัก สิ้นละพันก็สิประมาณจัก 7-8 พัน 9,000 อันนี้ก็บ่ได้ใส่เนาะบ่ได้ใส่ พันง่ายกดดูก่อน กดก่อน มัน ก็บ่ได้ใส่ไหม บ่ได้เกี่ยวกัน ของทุกอย่างเขานี่เบิดเหรอ ตอนนี้ก็เบิดทุกอย่าง นี่เหลือใจคักคอยหมุนโฆษณานี่หมุนอยู่เบิดมือบ่ลงอะไรข่อยเลย ข่อยเหลือใจแห้ง แล้วข่อยก็หมุนอยู่เบิดมือมื้อนี้ วงล้อนี่หมุนไปแต่เช้าจนแลงกักเนาะจนฮอดตอนนี้6 โมงแลง18 นาทีนี่ก็ยังมาลงอันนี้ให้ข่อยอยู่นี่ลงไอ้ พลังงานให้ข่อยอยู่นี่ ข่อยเลยจนท้อแล้วหมุนอยู่นี่ หมุนตั้งแต่เช้าพุ่นนะ หมุนไปก็ลงเพชรลงไอ้นี่ ลงไอ้คูณ10นี่แล้วก็ ทอง หมุนอยู่เบิดมื้อโอ้ยจนวิน คันแม่นได้นะคันแม่นได้ ก็สิ ฮอดอยู่นี่ อันดับที่ ไม่ 100,000ข่อยก็ว่าข่อยก็บ่ ฮอดแล้วเว้ยข่อยนี่ข่อยฮอดแน่นอนล่ะ100,000นี่ เหลืออีกเท่าใดนี่ เหลืออีก 1,400 1,600 1,570ก็100,000ล่ะ ชิวๆเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวว่าสองครับพี่
สิเบิ่งว่ามื้อแลง สิดันฮอดอยู่ละมั้งมื้อแลงจะทุ่ม 2 ทุ่มนี่ โอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้กับอัปเดต เซิร์ฟเวอร์ 552 ไปแล้วครับแต่ว่าเพชรบ่ยั่งอะตอนนี้